เอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยเออทุบบ้านไปเลย เออ ต้องซ่อมบ้านอีกละ ขึ้นไปหน่อยดีกว่า ฟักทอง เออ อุ้ย ทะเลาะกัน ต่อ โอ้ บรรยากาศดีแถวนี้ โอ้ยมีเสียงลมด้วย แถวนี้เนี่ยธุรกิจเรือสำราญ ต้องระวังน้ำแข็งแตกด้วย เออ มาถึงแล้ว นี่คือธุรกิจเรือสำราญ ของฉันเอง ยังยนต์เปิดอยู่ไหมยังยนต์เปิดอยู่ วิ่งได้นะแต่ว่าใบพัดติดแล้วดิ ตืดึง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  เอ้ยเครื่องยนต์ติดพอดี ขับ กว่า มีผ้าเท้าไหมเนี่ยแถวๆเนี้ย โอ้ยน้ำเปียก ไปเปิดกันเลย โอเค ทางไปเลย เอ้ยกว่าจะถึง ของ สำราญคงจะเสีย ลงไปดูใบพัดดีกว่า เพื่อใบพัดมันจะทำได้ ลองนำไปดูอีกที นี่ไงน้ำเข้า นี่ไงใบพัด โอ้โห ถือว่าพัดไม่โดนเลย โอ้ย โอ้ย ติดได้สักที เฮ้ย มันจะติดไหมเนาะ ไปดูก่อน โอเค ตืดึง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 
พี่สั่งมา
แต่เลือกก็ไม่ไปสักทีโอ้ เสียแหละยังได้ยินเสียงอยู่ กลับบ้านดีกว่าจะมืดละ
วันนี้
โอ้ย ใกล้จะอยู่ เรือของเรา
เรื่องพี่โตไปให้
มันมาถึงนี่แล้ว เหนื่อย เฮ้ย
แล้วพี่จิ๊บไปกี่โมงอ่ะ
เอ้า มันสบายสบาย ขอนอนหน่อยดีกว่า เอ้ยเช้าแล้ว ไปดูนั่นดีกว่า อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ที่เขาบอกว่า มันมีอยู่ใต้ดิน อ๋อ มันจะใช่จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย มีหมีจริงๆด้วย กระโดดลงไปแล้วนะ โอ้เอ้ยมีแร่ด้วยพอดีเลยที่ขุดมา นี่ ได้มาแล้วได้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเพชร กูเพชรน่ากิน เพชร ขุดแล้ว ดีจ้ะหมี ขุดแล้วได้แร่มาเยอะเลย อ๋อมีตรงนี้ บินมาเลย มันขึ้นไปยังไงเนี่ย ทางนี้เอามาตรงนี้เจอแร่เลยค่ะ ขึ้นบันไดดีกว่า เฮ้ยไม่นะจะโดนผีฆ่าโอ้ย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 ขยับไปไหน โอ้ โอ้ขยับไปไหนไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยเช้าแล้วเนี่ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย เราฝันอะไรไปเนี่ย คงจะไม่ได้ไปแล้ว เรือสำราญ ไปหาร้าน Family Mart กว่า อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน
ไม่ดิเนี่ยอะไรพวกนี้
ยังไงคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับนี่ก็คือเกม
ป้าจี๊บถามว่าข้าวผัด
Minecraft เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ก่อนผมได้สร้างตรงนี้เอาไว้
เอาไปให้ได้
น้ำมันตรงนี้
ที่สารกลาง
แล้วก็ ทะลุออกมาเลย
น้องมีข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม
บ๊ายบาย